ในคลิปเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและทีมงานด้วยนะครับ ท่านใดสนใจตรวจชะตาส่วนตัว แอด Line ไอ ดี นะครับ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับที่หน้าจอ ลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวที่ยังโคจรมามีผลกระทบในเรือนชะตาตั้งแต่มีนาคมเนี่ยก็ยังคงส่งกำลังมาในเดือนเมษายนนี้อยู่นะเรียกได้ว่าถ้าเดือนมีนามีงานมากมีงานหนักอย่างไรเนี่ยเดือนเมษายนนั้นก็ยังคงมีอารมณ์นะครับในเรื่องของงานหนักๆงานมากๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีตุลอยู่หลายๆคนเนี่ยนะครับต้องทำงานมือเป็นระวิงเลยเรียกว่างานเก่าก็จัดการเวลาไม่ทันแล้วนะพองานใหม่เข้ามาก็ยิ่งไม่ทันหนักเข้าไปอีกมีหนำซ้ำนะครับเมื่อกี้โดนไปสอง สองงานแล้วนะ งานของชาวบ้านนะครับงานของแผนกอื่นงานของคนอื่นเนี่ยก็ยังส่งเข้ามานะให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้ทำอีกนะครับอย่างบางคนเขาหยุดยาวไงราศีตุลก็ยังมีเกณฑ์หยุดอยู่แหละแต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยนะครับก็ใช้ โอ ที นะครับ เพราะว่าเอางานของตัวเองเคลียร์งานตัวเองยังไม่จบนะครับเอางานคนอื่นเข้ามาทำอีกก็เลยมือเป็นระวิงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานนะมองว่า งานมาเยอะเยอะแบบชนิดพิเศษกว่าหลายๆลัคนาราศีเลยนะครับซึ่งในการบริหารการจัดการเวลาการจัดการในเรื่องของการเคลียร์งานเนี่ยนะมองว่า ต้นเดือนนะตั้งแต่ต้นเดือนเรื่อยลงมาจนถึงกลางกลางเดือนเนี่ยเรายังไม่เคลียร์และยังไม่สามารถบริหารจัดการเวลาหรือเคลียร์งานให้จบลงไปได้พอมีงานเข้ามาปุ๊บก่อเกิดปัญหาพอก่อเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทั้งงานตัวเองงานบริวารงานคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้แต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะครับก่อนที่จะถึงวันหยุดยาวนะเอาเอาใช้คำว่าก่อนที่จะถึงวันหยุดยาวเนี่ยก็จะสามารถบริหารจัดการวางระบบวางแผนในเรื่องของการดูแลเรื่องการงานเนี่ยให้ดีขึ้นแต่ก็ยังคิดไม่หมดหรอกนะเขาเรียกว่าจัดเวลาจัดสรรเวลาได้ว่าอันไหนทำก่อนทำหลังนะอารมณ์จะเป็นในลักษณะแบบนี้พองานเข้ามาเยอะๆมากมายในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็มองว่ามีเกณฑ์เลยนะที่มีโอกาสเจ็บป่วยจากการที่เรานั้นทำงานหนักนะครับ ดังนั้นในเรื่องของสุขภาพนะเมษายนถือว่ายังไม่หมดช่วงนะครับที่มีโอกาสป่วยกระทันหันเจ็บกระทันหัน ทีนี้นะครับถ้าไม่ไหวจริงๆจะทำอย่างไรล่ะนะครับหลายๆคนเนี่ยเรียกว่ามีบริวารนะเราก็มอบหมายงานให้บริวาร จัดการมาช่วยดูแลนะครับเพราะมองว่าถ้ามาตรึมกันขนาดนี้นะเราคนเดียวเนี่ยก็ มีแค่สองมือนะก็คงจะทำอะไรไม่ทันก็เลยมองว่า แบ่งให้บริวารเคลียร์หรือว่าช่วยงานนะก็จะสามารถช่วยเหลือ งานให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังแต่ถ้าระหว่างชาวตุลกับ ผู้บริหารนะครับ ยังคงมีเกณฑ์ที่จะ ขัดแย้งกันได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหงุดหงิดเนี่ยนะอย่าเพิ่งเข้าชาร์จเข้าลุยนะครับเพราะเดี๋ยวให้ ดาวมันเคลื่อนย้ายออกไปก่อนหลายๆอย่างระหว่างเรากับหัวหน้างานนะครับเรากับผู้บังคับบัญชาก็จะดีขึ้นนะ ดาวกลุ่มที่มีผลกระทบระหว่างเรากับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็จะเริ่มโคจรเข้ามาหลังช่วงวันหยุดยาวๆเนี่ยแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยนะครับก็คือช่วงครึ่งหลังของเมษาตลอดทั้งเดือนนะ ทีนี้พองานหนักเป็นยังไงล่ะครับมีเกณฑ์เลยนะที่จะป่วยกระทันหันเจ็บกระทันหันเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวตุลเองในการเจ็บป่วยในครั้งเนี่ยนะเข้าพบแพทย์เลยจะดีกว่านะครับเพราะบางทีจะต้องใช้แพทย์เฉพาะทางแพทย์เฉพาะด้านนิดนึงนะในการรักษาในครั้งนี้ถ้าซื้อยากินเองเข้ามาเนี่ยในบางครั้งเนี่ยอาจจะ ไม่ดีพอนะครับไม่ดีพอเกี่ยวกับสถานการณ์ดาวที่มีผลกระทบในเรือนชะตาในช่วงจังหวะเดือนเมษายนนี้นั่นเอง งานเยอะแล้วเงินเยอะไหมล่ะนะก็ต้องบอกว่าเงินเนี่ย มีเข้ามานะครับจากการทำงานอะไรเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะเยอะมากทีเดียวแต่ว่า อย่างไรเสียนะครับเขาเรียกว่าทำงานทั้งทีมันก็ต้องได้ใช้เงินให้คุ้มนะก็เลยมองว่าแม้จะมีทรัพย์เข้ามาเยอะ แต่ว่ามันก็ใช้ออกเกือบหมดนะครับ เลยถือว่าในเดือนเมษายนนี้ นะถ้าอย่างกลุ่มแบบทำธุรกิจส่วนตัวนะเขาเรียกว่าหาทรัพย์เข้ามาได้แต่ก็ต้องมีรายจ่ายซื้อ ซื้อลงทุนเพิ่มใหม่อะไรแบบนี้นะครับเข้ามาก็ เข้าออกมันเยอะพอๆกันเลยนะครับแต่ก็ยังมองว่ายังมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้การเงินก็เลยไม่ได้ตึงมือนะครับแต่ช่วงต้นเดือนนั้นนะครับตั้งแต่มีนาและค่อนข้างที่จะ ตึงมือระดับสุดแล้วนะเดี๋ยวก็พอผ่านช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะครับก็จะมีทรัพย์เก็บมีเริ่มสะสมทรัพย์กลับเข้ามาฟื้นนะการเงินถือว่าฟื้นขึ้นมาหลัง ช่วงวันหยุดยาวของเดือนเมษายนนี้เอง ทีนี้นะครับใน วันหยุดยาวๆเนี่ยการเดินทางของแต่ละลัคนานะใครจะเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างนะครับในเรื่องของเพศภัยอันตรายใดๆก็ต้องบอกว่านะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยแหละ เป็นหนึ่งในลัคนาที่มีโอกาสเสี่ยงนะครับในเวลาเดินทางแล้วเนี่ยถ้าคิดเรื่องงานไปด้วยนะสติขาดเนี่ยเป็นเกณฑ์มีความเสี่ยงที่มีดาวเคราะห์นะครับเกิดขึ้นมาในเดือนเมษายนนี้ในช่วงวันหยุดยาวๆด้วยนะครับแล้วก็ตลอดทั้งเดือนเมษายนดังนั้นนะครับ ออย่างที่บอกมีโอกาสเจ็บป่วยกระทันหันนะพอมาดูในองค์ประกอบของดาวแบบพระเคราะห์เนี่ยนะครับก็ยังเกิดขึ้นอีกนะเท่ากับโคจรเข้ามาสองส่วน เวลาเดินทางไปไหนนะครับเดินทางไปที่ใดจะต้องมี ผู้ช่วยนะช่วยดูเส้นทาง ไปด้วยกันแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเราไม่ทิ้งกันนะอารมณ์ประมาณแบบนี้ถ้าไปคนเดียวเนี่ยเขาเรียกกำลังดาวเนี่ยมัน จะอยู่กระจุกอยู่กับที่ตัวเราคนเดียวไงก็เลยเป็นเกณฑ์ว่ามีโอกาสมีเคราะห์จากการเดินทาง จากการเดินทางไกลด้วยนะครับ เลยจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องมีเพื่อนร่วมทางที่ไปแล้วสามารถช่วยเหลือตัวลัคนาราศีตุลในการดูเส้นทางคอยเตือนสติคอยพูดคุยอารมณ์ประมาณแบบนี้รวมถึงว่า จะเดินทางไปที่ใดเนี่ยมีพวกอุปกรณ์เสริมหน่อยนะที่ชาร์จแบตตรวจเช็ครถสภาพรถให้ดีๆอย่างเงี้ยนะครับตัวปะยางรถอะไรเงี้ยนะก็ต้องมีติดไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปทำบุญนะหนุนดวงหนุนชะตานิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ความรักกันบ้างนะ ความรักเนี่ยในเดือนเมษายนนี้เรื่องความรักไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับพอ ผ่านเข้ามาสู่ช่วงวันหยุดยาวๆได้ไปเที่ยวด้วยกันได้มีเวลากลับมาให้กันไงเพราะว่างานเยอะไงพอช่วงวันหยุดยาวมีเวลากลับมาให้กันความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะกลับพลิกฟื้นดีขึ้นเลยนะครับแต่ว่า ยอมยอมกันหน่อยนะครับเราเองนี่แหละเป็นฝ่ายยอมนะ ก็มองว่าถ้า ยอมยอมกันหน่อยกลับเข้ามาพูดจากันดีๆนะทั้งคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนโสดเนี่ย ที่กำลังคบหากันดูใหม่ๆเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีเลยนะที่ความสัมพันธ์นั้นจะยืดยาวนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ ก็โดยสรุปภาพรวมนะครับงานถือว่าเยอะมากนะครับ ตัวช่วยก็คือบริวารนะครับของชาวลัคนา ลัคนาราศีตุลแต่ถ้าใครไม่ได้มีบริวารบอกว่า ตัวคนเดียวลุยคนเดียวอย่างนี้นะครับก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆหน่อยละกันนะครับความตึงเครียดระหว่างเรากับเจ้านายยังคงมีตลอดทั้งเดือนนะสุขภาพและอุบัติเหตุยังคงมีเกณฑ์ในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยความรักถือว่าสดชื่นสมหวังตลอดทั้งเดือนครับ ขออนุญาตเชิญคำสอนหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน มีการเงินที่คล่องมือมีโชคดีมีความรักและมีความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ